สวัสดีค่ะ ตาวฟอร์ดพระนครเกษตร-นวมินทร์นะคะ วันนี้ตาวจะพามาดูตัวกระบะสี่ประตูนะคะ รุ่นนี้เป็นตัว XLT นะคะ ราคาตัวเกียร์ธรรมดาที่ เก้าแสนสี่พัน บาท เกียร์ออโต้ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ตัวนี้จะเป็นแต่งตามโปรนะคะ แต่จะมีเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะคะ ชิ้นแรกเลย อย่างแรกตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor วี หก ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เขียน FORD ใหญ่ๆแบบนี้เลย คอนเซปต์คันนี้เขาเป็นขาวดำทั้งคันนะคะ ตัว FORD ตรงนี้ตัวสีขาวสีขาวตรงคลิปตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ จะเป็นสีตามตัวรถหรือสีอื่นก็ได้หมดเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ mini light สามจุดสีส้มทางด้านหน้าของกระจังนะคะ ส่วนด้านบนตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สีขาวตัดกับสีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ม้า ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกโลโก้ได้เหมือนกัน ตัวนี้สามารถเลือกเป็นม้าเป็นแรดเป็นกระทิงได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ตาบอกเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ตัวสกู๊ปตัวนี้มีประโยชน์เหมือนกันนะ เขากันเวลาลูกค้าขับรถทางไกลอย่างเงี้ย แล้วคันหน้าเขามีหินกระเด็นขึ้นมา ตัวนี้สามารถกันรอยสีได้นะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ไฟหน้าตัวนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี C-Cam นะคะ ที่เป็น signature ของ Next Gen ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับตัว Ranger นะคะ ตัวนี้เป็นไฟ C-Cam Daytime Running นะคะ ติดติดทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเลยนะคะ ส่วนไฟ แอล อี ดี เนี่ยเขาเป็นไฟ แอล อี ดี สามจุดนะคะเขาจะ reflect กับตัวโคมตรงนี้นะคะ และทำให้ไฟมันฟุ้งไม่แยงตารถคันด้านหน้าแน่นอนนะคะ ตัวนี้ตาติดตั้งเพิ่มเติมให้จะเป็นครอบไฟหน้านะคะ ตามองว่าเหมือนกับอายไลเนอร์นะคะพวกตัวนี้จะเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าหักพวงมาลัยไปทางขวาเขาติดทางด้านขวาทางด้านเดียวทางด้านซ้ายเขาตัดให้อัตโนมัตินะคะ ส่วนตัว XLT เนี่ยที่ตาวดูออกเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นครอบโครเมียมเข้าไปสำหรับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ทางด้านข้างมีแต่งอะไรกันบ้าง ทางด้านข้างตัวนี้ติดตั้งนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นตัวคิ้วล้อแบบ หก นิ้วนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะเข้าตัวรถนะ แค่ติดเข้าไปเฉยๆ ตัวนี้เป็นลายกรงจักรนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะเป็นแบบเรียบกรงจักรหรือแบบหมดเลยนะคะ ส่วนยางตัวนี้เขาเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ ซึ่งปกติตัวนี้ของ XLT อ่ะ แม็กยางเดิมเขาจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เพราะตามโปร เดี๋ยวตามมีลายแม็กให้เลือกลายล้อให้เลือกนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง Monster นะคะ ซีรีส์ เอ ที นะคะ ซีรีส์ยางที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด เอ ที เหมาะกับสภาพท้องถนนดำนะคะ ไม่ส่งเสียงดังแน่นอนนะคะ ถามว่าตัวนี้เครื่องยนต์เขาเครื่องยนต์เท่าไหร่ สองจุดศูนย์ ลิตร ซิงเกิลเทอร์โบนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ มา มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ทางด้านข้างเพิ่มเติมนิดนึง ทางด้านบนติดราวหลังคาเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นทรงออฟโรดนะคะ คันนี้เขาทรงออฟโรดทั้งคันเลยนะคะ ฟิล์มกรองแสง เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ รอบคันตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เช่นเดียวกันนะ ตามมีให้เลือกกว่าร้อยกว่าแบบเลยนะคะ ตัวนี้ไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็นบันไดข้างของ Hamer นะ เป็นรุ่น Shadow ตัวนี้เขาจะมีไฟส่องสว่างนะคะ เวลาลูกค้าเขาเปิดประตูน่ะ ตรงเนี้ยเห็นไฟใช่ไหม เขาจะมีไฟส่องสว่างให้นะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลา ใช้งานตอนกลางคืนนะคะ ส่วน roll bar ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็น roll bar ของ Hamer นะคะ มีไฟให้ด้วย ตรง Hamer ตรงนี้นะคะ ไฟสีแดงตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ ตัวนี้เป็น roll bar ทรงขายาวนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เขาไม่ได้เจาะเข้าไปในตัวรถนะคะ ลูกค้า เพราะว่าตัว Next Gen เนี่ยเขามีช่องมาให้แล้วนะคะ แค่เปิดรูแล้วใส่ตัว roll bar เข้าไปนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัว roll bar จะอยู่ทางด้านบนตรงนู้นนะคะ แต่ถามว่าไฟเบรกดวงที่สามกับตัวรถมีมาให้ไหม มีนะคะ อยู่ที่ฝากระบะท้ายตรงนี้เลยนะคะ อยู่ตรงที่เปิดตรงนี้ ตัวนี้ฝาท้ายไม่ได้ผ่อนแรงนะ เป็นฝาท้ายน้ำหนักปกตินะคะ แต่สามารถติดฝาท้ายผ่อนแรงเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับข้อฝาท้ายเขียน เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ คอนเซปต์อย่างที่บอกเขาจะเป็นขาวตัดดำทั้งคันเลยนะคะ มาที่เว้นโลโก้ไว้ตรงนี้เพราะว่ามีกล้องถอยหลังมาให้นะคะสำหรับตัว XLT นะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมจะเป็นอะคริลิกแบบนูนสีดำแบบนี้เลยนะคะ และมาพร้อมกับกันชนท้ายทรงของ Hamer นะคะ แบบนี้ มาพร้อมกับไฟถอยหลังนะคะ ที่เป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะให้ความสว่างมากๆเลยนะคะ เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลัง ตัวนี้เขาจะ อืมคันข้างหลังอะเห็นชัดแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าแบบนี้นะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็ตรงกลางสามารถติดปากนกแก้วหรือหัวลูกบอลสามารถใช้งานได้จริงนะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ มาเราไปดูกันด้านในเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ข้างด้านในมีอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเก่านะคะอ่าตัวนี้ติดตั้งใหม่นะคะก็คือเบาะนะคะ ไปที่เบาะก่อนเนาะ เบาะตัวนี้ซึ่งปกติตัว XLT เขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดงแบบนี้เลย ลูกค้าสามารถเลือก ประเภทของหนังได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะ ไปที่กันพวงมาลัยไปกันที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะคะ ผู้หญิงขับสบายแน่นอนนะคะ ทางด้านซ้ายควบคุมจอกลางนะคะ จอกลางที่มีขนาด สิบ นิ้ว ทางด้านนู้นนะคะ เป็นจอสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียบสายนะคะ เป็นไร้สาย Wireless นั่นเองนะคะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ Wireless Charger มีมาให้แล้วนะคะ ก็ให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับ Type A และ Type C นะคะ ที่เป็นหัวชาร์จนะ ตัวนี้ถามว่าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยสามารถใช้เป็น manual ได้ไหม ใช้ได้นะคะ ลูกค้าจะเห็นตัวบวกลบใช่ไหม ตัวนั้นอะสามารถใช้เป็น manual ได้นะคะ ปัดเกียร์ลงไปที่ตัว M นะคะ แล้วก็กดบวกลบได้ ตัวนี้สามารถเป็น manual ได้เหมือนกันนะคะ มาต่อกันที่หน้าปัดดิจิตอลนิดหนึ่งหน้าปัดตรงนี้ อืม หน้าปัดดิจิตอลตัวนี้เป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ จอแสดงผลทั้งหมดเลยเป็น แอล อี ดี ดิจิตอลนะคะ จออแสดงเลขไมล์แสดงตัวอุณหภูมิเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ รวมถึงน้ำมันด้วยนะคะ เคสตัวนี้มาพร้อมกับ push start นะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ และก็ ไฟหน้าเนี่ย ไฟหน้าเขาเพิ่มความสูงได้นะคะ ความสูงของไฟ ไฟหน้านี่เขาจะมีตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ นะคะ สามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจออกรถหล่อๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะสีอะไร XLT มีสีอะไรบ้าง มีสีขาว สีดำ สีเทาดำ สีบลอนด์และสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ XLT เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจออกรถหล่อๆแบบนี้นะคะ ออกตามโปรก็ได้ หรือจะแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะคะ สามารถโทรหาตาวได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สาม เก้า หก สอง หก นะคะ หรือว่าทัก inbox มาได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ตาวขอบคุณมากนะคะ